สวัสดีครับครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station ครับ
ผมโบจากสปิริต Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่เดิมเลยโบ Cub House เอกมัยนะฮะเอกมัยซอยสามนะครับ
ครับเฮาเอกมัย จากตอนที่แล้วนะครับแล้วก็ได้มาดูรถ
อืม
แต่วันนี้นะครับ ผมจ่ายเงินแล้วครับ ช่องเราเป็นช่องที่ว่ารีวิว พอดูรถปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะซื้อเลย
อือฮึ ถูกใจก็ซื้อ
ผมอะดูมานานแล้ว มี Monkey ก็ซื้อ ซี ที ก็ซื้อ วันหนึ่งก็มีข่าวว่า Dax จะออกผมก็เลยว่าโอเค
อือฮึ
ตัวเนี้ยเราจะซื้อ
อืม
เขาก็ห้ามผมว่าซื้อทำไม
ซื้อมาทำไมเยอะแยะแต่ดันซ้อนได้ไง
<laughs> อ่า มันน่าจะมีอรรถประโยชน์มากขึ้น ความพิเศษคันนี้เนี่ยที่ผมจองเนี่ยมันเป็นอะไรครับไปรุ่นนี้
รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Track Thriller นะฮะ ตัว Dax หนึ่งสองห้าเนี่ยเขาจะมีตัวตกแต่งพิเศษ H ทู ซี อยู่ทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งรูปไว้แล้วกัน มันมีทั้งหมด สี่ ตัว ตัวที่เราเลือกมาวันนี้เป็น Track Thriller นะฮะ จะมีของแต่งต่างๆของ
ครับผม
H ทู ซี เนี่ยใส่มาหมดเลย มีทั้งของค่ายอื่นด้วยนะ
อ่าครับผม
ปนๆกันมาเนี่ยแหละ หลายๆชิ้นอยู่
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมกันนะฮะว่าตัว Track Thriller ที่เป็นของ Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเขามีชิ้นไหนตกแต่งพิเศษมาให้เราบ้าง
อย่างแรกเลยสติกเกอร์ครับ เอช ทู ซี ครับสิบ
อืมนึกว่าจะพูดถึงบางคน
อย่าเพิ่งอันนี้คือไฮไลท์ของเราครับ
สิบปี H ทู ซี
อืม
อืมแกะให้ดูเพียวๆไปเลย
ฟินจริงๆ
บังโคลนหน้าตัวนี้
ยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็น pure carbon นะฮะ
อ๋อ
อ่าเป็นคาร์บอนแท้แล้วก็เป็น pure carbon เลยนะครับ
โอ้โห
ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นบังโคลนพลาสติก อันนี้ก็เป็นบังโคลนแต่งแบบนี้เลย อันนี้คือหนึ่งในของแต่งที่เขามีมาให้อ่าข้างบนนะฮะเป็นบังแตรนะฮะบังแตรแล้วก็มีโลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์เขาคือมาดัชชุนตัวนี้
นี่ อืม
และรหัสรุ่นของ Dax ก็คือ เอส ที หนึ่งสองห้านะฮะเป็นงานสแตนเลสสวยงาม
ยังไม่พอครับไป ถ้าไปดูดูด้านข้างฝั่งนี้นิดนึงนะครับ มีกระ
นี่เป็นรูปกระดูกอ่ะ
ใช่กระดูกกระดูกไง
อืม
หมาต้องมีกระดูกด้วย ความพิเศษต่อมาอันนี้ครับ
แต่ไฟหน้าเป็นนี้เป็นงานของ
นะครับ
H ทู ซี นะฮะ
เรียกว่าแข็งแรงนะครับ ตัวนี้
ใช่แล้วก็มาพร้อมตะแกรงด้านบน
อ่าเห็นชัดๆเลยครับ เอช ทู ซี ครับตัวนี้แข็งแรงครับตัวนี้เอาวางของวางอะไรได้นะครับ
ใช่
ชิ้นต่อมานะครับ นี่เลยครับ ผมชื่นชอบมากเลยตัวนี้
อันนี้เป็นการ์ดแฮนด์ของเซต้านะครับ
ผมเคยใช้อยู่ใน ซี ที เหล็กแข็งแรงมากนะครับ
อืม
แล้วต่อมานี่เลยครับ มีตรงนี้ก่อนนิดนึง
อันนี้เป็นตุ้มปลายแฮนด์นะฮะของเอชทูซี
เป็นของเอช ทูซี แล้วมาไล่ตรงนี้เลยครับ นี่เลย อันนี้เลยครับไป
อันนี้ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกด้านบนนะฮะอันนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี ของ H ทู ซี นะครับผม
อืม
ก็ถือว่าออกมาเรียบๆแต่มีสไตล์
ทุกคนยังไม่เคยเห็นว่า
อ่า
เอ้ยเรือนไม้มันเป็นยังไงสไตล์มันเหมือนของใคร ดูเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ
เรือนไมล์ตัวเลขกลมๆแบบนี้จะเหมือนกับของ Monkey นะฮะ
อ่า
คือหลายคนยังไม่ทราบว่าไอ้ทรงเรือนไมล์ที่กลมๆแบบนี้ตัวเลขข้างในมันแตกต่างกันอยู่ถ้าเป็นของ Monkey กับตัว Dax อะตัวเลขมันจะกลมๆแล้วเกณฑ์น้ำมันจะโค้งๆ
อืม อืม
แต่ถ้าของ ซี ที เนี่ยเลขมันจะเหลี่ยมๆหน่อยเกณฑ์น้ำมันจะเป็นเส้นตรงๆต่างแค่นั้นแหละแต่ภายนอกเหมือนกันหมดเลย
อ่า ไปกันต่อนะครับ ตัวนี้
อันนี้เป็นตะแกรงกันกลายนะฮะ
อือหือ
อยู่กลางรถเลย
อยู่กลางรถ
วางของได้วางของได้
อันนี้เป็นสีนะครับ ถ้าชุดสีนี้เป็นรอยนี่ คือถ้าคุณเปลี่ยนนี่เปลี่ยนทั้งอะไรครับไป
ตัวถังนี่มันเป็นตัวถังรถเนี่ย
ตัวถังเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ชุดสีนะพูดผิด
ใช่
อันนี้คือตัวถังรถ
มันเป็นตัวถังอืม
ลองคิดเล่นๆ ถ้าสมมติว่าตัวถังตัวถังรถเป็นรอย คือยังไงครับเวลาเปลี่ยน
โอ้โหเหมือนซื้อรถใหม่ เปลี่ยนแคสซีรถอ่ะ เนี่ย
อืมชิ้นต่อมาครับอันนี้ครับอันนี้อะไรครับไป
อันนี้เป็นการ์ดกันเครื่องฝั่งซ้ายนะฮะ จะเป็นงานของ เอช ทู ซี นะครับ
อืมโอ้ยเราพลาดชิ้นหนึ่งไปไปไฮไลท์
อันนี้เป็นสติกเกอร์งานโลหะนะมันเป็นเหมือนกับงานนูนต่ำอ่ะของเดิมจะเป็นเขียนว่า เอส ที หนึ่งสองห้า ตอนนี้จะเพิ่มโลโก้รูปหมามาให้ต่อมานะฮะอันนี้เป็นการ์ดกันแข้งด้านล่างนะครับการ์ดกันแข้งเครื่องเป็นงาน
อืม
เอช ทู ซี เดี๋ยวให้ดูอีกที
อ่า
อ่ะมันจะประมาณนี้เลยต่อไปก็เป็นบังโซ่นะฮะบังโซ่เดิมจะเป็นพลาสติกอันนี้บังโซ่เป็นงานสแตนเลสนะฮะเหมือนสแตนเลสพับอ่ะแล้วก็จะมียิงเลเซอร์ว่า
เอช ทู ซี
เอช ทู ซี อยู่ตรงนี้นะฮะ
อือหือยังไม่พอครับไปนี่ครับ
อืมอันนี้เป็นปิดท้ายนะฮะ ก็คือตัวตั้งหางปลาแหละแต่มันจะเพิ่มไอ้ตัวนี้มาให้เอามายก stand แต่เผอิญว่า stand ที่เนี่ยเขาเป็นแบบช้อนทางใต้ แต่ถ้าเป็น stand แบบบิ๊กไบค์ที่จะช้อนตรงนี้ก็ใช้ได้เนี่ยจะสามารถที่จะเอา
อืม
stand ที่เป็นตัวตัวคล้องอ่ะ
อ่า
คล้องตรงนี้ได้
โอ้โหนี่ยางอะไรครับเนี่ยทำไมลายไม่เหมือนกับของออก
ของเดิมเป็น V-Rubber อันนี้เป็น ไอ อาร์ ซี นะฮะ
ไอ อาร์ ซี
ใช่แต่ขนาดยางอะเท่าเดิมหมดแหละ
อ๋อขนาดยางเท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็น
ใช่
ไอ อาร์ ซี
ใช่เปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนลายให้
ต่อกันที่นี่เลยครับโอ้โหไปนี่เลยครับอืม
ของเดิมจะเป็นสีเงินเงินอันนี้เป็นงาน Kevlar เป็นงาน pure ด้วย pure คาร์บอนอ่ะ
มันดูแบบเฮ้ยมันเข้มขึ้นรถมันดูดุดันขึ้นนะครับ
แข็งแรงน้ำหนักเบา
ใช่
แล้วก็ได้ความสวยงาม
ต่อมาครับไปชิ้นนี้ขาดไม่ได้ครับสำหรับคนรักกล่องครับ
อันนี้เป็น rack ท้ายนะฮะงาน เอช ทู ซี อีกแล้วแต่เป็นเหล็กเชื่อม เป็นท่อเหล็ก เนี่ยแล้วก็เชื่อมเชื่อมไป
อืม
คล้ายๆของ Monkey
คืออัน อันนี้คล้ายมังกี้
แต่จะเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆรายละเอียดนิดๆหน่อยๆติดกล่องท้ายไง
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับไปรู้เปล่า ติดกองท้ายนี่ไปจับด้วย
ติดกล่องท้ายก็ได้หรือว่าเอาไว้ บรรทุกของอะไรเงี้ย
ครับอันนี้ก็เผื่อพลเมียจับด้วยครับ
อืม
เออแบบแกแบบสอนเนี่ย
อันนี้เป็นการ์ดกันความร้อนแต่เป็นงาน Kevlar นะฮะ ของเดิมจะเป็นพลาสติกดำธรรมดาอันนี้งาน เอช ทู ซี เห็นไหมมีโลโก้อยู่ Kevlar แท้นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบสติกเกอร์หรือพ่นสีให้เป็น Kevlar นะเว้ย
นี่โอ้โหนี่ลาย Kevlar จริงๆนะครับ
เออ
ชิ้นต่อมานี่ต้องมีเลยครับ
อันนี้เป็นคล้ายๆของ เอ ดี วี ที่เราใส่ใส่กันนะ Touring Master
อ่า
อันนี้เป็นฝาปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องมีก้านนะข้างในมีก้านอยู่เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีตาแมว
ต่อมาชิ้นนี้ครับอัน
อันนั้นการ์ดกันเครื่องฝั่งขวานะฮะ ก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันอันนี้ เอช ทู ซี อยู่ดีแหละ
ชุดแต่งทั้งชุดคันนี้คือของ
ใช่
เอช ทู ซี เกือบหมดเลย
มีชิ้นหนึ่งโบ้ลืม
อะไรครับไปเฮ้ยทำไมอันนี้มันต่างกันยังไง
เป็นลายนูนต่ำ
อ๋อ
ปกติของเดิมมันจะเป็นสติกเกอร์ธรรมดาอันนี้จะเป็นลายนูนต่ำ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อันนี้มันขึ้นมาเป็นนูนเลยนี่
ใช่ขนาดเจ้าของรถยังไม่รู้เรื่องเลย
ดูหน้างงงเลยโอ้พระเจ้า
คือมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆใส่กันเต็มจนบางทีเรายังงงๆเลยว่ามีอะไรให้เราบ้าง
รุ่นนี้นะครับอ่าไม่มีขายแล้วนะครับเพราะว่า
จองกันหมดละ
จองกันครบแล้วแล้วก็หนึ่งศูนย์รู้สึกจะมีอยู่ประมาณเก้าคันนะครับที่ออกต่อศูนย์นะเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถออกรถกันดูข้างนอกว่าเป็นยังไงเมื่อกี้จะค่อมสตาร์ทแล้วแบบจะออกไปแต่ไม่ได้นะครับขั้นตอนเขาต้องส่งมอบก่อนใช่ไหมครับ
อืม
จะเริ่มต้นจากที่ตัวเรือนไมล์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ก่อนนะครับผม
อืม
ที่ตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสองปุ่มด้วยกัน
อืม
นะครับ โดยรวมพื้นฐานเนี่ยจะเหมือนของกับ Monkey กับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีสองปุ่ม ปุ่มล่างปุ่ม select ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับดู trip A trip B นะครับผม อีกอันหนึ่งก็คือทริปรวม total ตัวนี้ นะครับ A กับ B เนี่ยเราจะสามารถ reset ได้นะครับ ไปหน้าทริปที่เราต้องการจะ reset แล้วก็กดปุ่มเซตด้านบนค้างไว้นะครับ ก็จะกลับมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ
อื
ส่วนตัว
ม
total เนี่ยเราจะ reset ไม่ได้นะครับ การล็อกคอรถนะครับ ก็จะเหมือนรถจักรยานยนต์ทั่วไปทุกรุ่นนะครับ ก็จะล็อกได้ที่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับ
อ๋อโอเค
หันคอรถมาทางซ้ายก่อนนะครับ ทีนี้เราก็กดกุญแจลงไปนะครับ ทีนี้มันจะยังล็อกไม่ได้ครับ ให้เราคืนขวามานิดนึง นะครับผม แค่นิดเดียวพอก็จะสามารถล็อกคอืได้ดึงกุญแจออกได้
อ ม
การเปิดเบาะเติมน้ำมันเราให้เราใช้กุญแจดอกเดิมครับ เสียบเข้าไปที่กระเป๋าด้านซ้ายตัวนี้ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ถังน้ำมันก็จะอยู่บริเวณนี้ ตรงนี้จะเป็นกรองอากาศแล้วก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ
อ๋อ
กล่องเครื่องมือติดรถจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถังน้ำมันถังนี้จะจุได้อยู่ที่ สามจุดแปด ลิตรนะครับผมน้ำมันที่ใช้เติมก็แนะนำให้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งนะครับผมื
อ๋อ อ มประกันยังไงครับเวลาเราออกศูนย์จาก Cub House ครับยังไงบ้าง
สำหรับตัวรถนะครับจะมีการรับประกันสองส่วนด้วยกัน
สองส่วนนะครับอ่ายังไงครับ
นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ
อ่า
จะรับประกันอยู่ที่ สามหมื่น กิโลหรือ สาม ปีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
อืม อย่างไรอย่างถึงก่อน
แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวฉีดครับผม
หัวฉีดครับผม
ตัวหัวฉีดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลหรือ ห้า ปีนะครับ
อืมวิธีการเราจะรักษาการประกันนี่คือทำยังไงบ้างครับ
เงื่อนไขการรับประกันเนี่ยก็คือรถของลูกค้าต้องเข้ารับการเช็ค หรือการเข้ามา maintenance ที่ศูนย์ทุกครั้ง
อ๋อก็คือไอ้เล่มขาวๆนั่นนะครับที่เราติดกับรถคันนี้นะครับก็ให้มาเช็คระยะตามนั้น
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครั้งแรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับผม แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งตอน หกพัน กิโล แล้วก็บวกไปทีละ หกพัน เลย
ดูแลกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ
ไม่ยากครับ
สมมติว่าออกรถนะครับที่สาขาอื่น
ครับ
แล้วมาเช็คระยะที่ Cub House ได้ไหมอย่างรถอ่ะ Monkey หรือรถรุ่นอื่นแต่ไปออกที่สาขาอื่นจังหวัดอื่นแล้วกลับมาเช็คระยะให้ได้ไหมครับ
เช็คได้ครับ ข้อมูลการรับประกันลิงก์ถึงกันหมดทุกสาขาครับผม
ถ้าใครอยู่ที่ไหนยังไงสามารถที่มาที่ Cub House เอกมัยก็ได้นะครับมาเช็คระยะกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
มาเดี๋ยวมาลองซ้อนกันดีกว่า ว่าสองคน <laughs> ชายฉกรรจ์สองคนจะซ้อนมันได้ป่ะ
รถมันก็คันนิดเดียวเนาะเขาก็คงอยากจะรู้กันว่าเวลาซ้อนแล้วมันจะขนาดไหน
อืม อ่า
มันจะซ้อนกันได้ไหมให้ผมลองนั่งคนเดียวดูก่อน
อ่าขึ้นไปขึ้นไป
ว่าเป็นยังไงที่นั่งเหลือไหมครับไปผมมองไม่เห็น
เหลืออยู่เหลืออยู่เดี๋ยวลองมั่ง
อ่าไหนลองซ้อนดิครับ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยนั่งได้ไหมสบายไหม
เอ้ยนั่งได้ไหม
เฮ้ยได้ว่ะ
เออ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อ่ะลุยกันดีกว่า
เดี๋ยวเราลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงมาลองขับกันนะแบบซ้อนเลยนะครับ เอาละ โอ้โห
อยู่กันในซอยอะนะ
เฮ้ยโอ้ ไม่ไม่ไม่ยวบมากนะครับดูแล้วยังไม่ยวบ
กำลัง
รถได้อยู่นี่เดี๋ยวเราลองกลับรถนะครับกลับรถดูก่อนแล้วเราจะยงตรงยาวๆเลยนะครับ อ่า ก็โอ๊ยกำลังได้นะสอนแล้วก็ไม่ได้บิดไม่ขึ้นนะก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยดูนะครับโอ้ นี่นะครับโอเคเลย สอนได้สอนได้สอนได้อ่า โอ้โห เขาเข้าเลยนะ อ่า กลับมาแล้วโอ้โห
อืม
ทดลองขับกันแล้วตอนแรกคิดว่ามันน่าจะกำลังไม่ขึ้น
อืม
แต่พอซ้อนแล้วเขาขับจริงๆเฮ้ยกำลังมาทุกอย่างได้
กำลังได้แหมเครื่องตัวร้อยยี่สิบห้า
ไปซ้อนเป็นยังไงบ้างนั่งสบายไหม
ก็สบายดีแต่ว่าอาจจะขยับอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันก็ติดตะแกรงแล้วต้องเข้าใจว่าเบาะมันมีแค่นี้มันจะสั้นกว่าเบาะรถปกตินิดนึงอย่างรถแม่บ้านเวฟอะไรพวกนี้มันจะสั้นกว่าหน่อยนึงแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้ไม่ได้แย่
อ๋อ สำหรับให้ตัดสินใจนะครับเผื่อซื้อแล้วผบทบต้องนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังไงก็ลองมาดูนะครับต้องขอบคุณเลยครับไป
ขอบคุณนะฮะ Cub House เอกมัยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะฮะส่วนรถนี่เราซื้อกันเอง
ซื้อนะครับอันนี้ซื้อไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกอย่างซื้อเองเงินเงินพี่เงินผมนะไม่ให้เงินใครซื้อเองมาลองขับนะครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่อยากได้มานานแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนหน้ามามาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ซื้อเองนะ อืม สวัสดีครับ
ตาดาดาดาตา
มันจะเต้นอยู่ตลอด